จังหวัดลพบุรีบูรณาการความร่วมมือคุมเข้มป้องกันอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นย้ำเมาไม่ขับ เข้มงวดตรวจสอบผู้ขับขี่ให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมจัดตั้งจุดตรวจแอลกอฮอล์ตามมาตรการดื่มไม่ขับ ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ผ่านศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลพบุรี เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุอย่างเข้มข้น ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้แก่ประชาชนและกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้เตรียมความพร้อมด้านกำลังเจ้าหน้าที่ อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงจัดเตรียมจุดบริการประชาชน และจุดพักรถในพื้นที่เสี่ยงอุบัติเหตุ เพื่ออำนวยความสะดวก และดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะเดียวกันขอความร่วมมือประชาชน ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์และเมาไม่ขับ